All New Mitsubishi Pajero Sport SUV เจ็ด ที่นั่ง เจนใหม่นี้จะมาพร้อมกับตัวถังที่มีขนาดใหญ่ขึ้น รวมไปถึงขุมพลัง สองจุดสี่ สองร้อยสี่ แรงม้า สี่ร้อยเจ็ดสิบ นิวตันเมตร พ่วงด้วยปลั๊กอินไฮบริด ในส่วนรูปร่างดีไซน์ หลังจากมีภาพ spy shot หลุดมา สวัสดีแฟนๆทุกท่านนะครับ วันนี้มาอัปเดตสำหรับรถยนต์ SUV อีกหนึ่งรุ่นนะครับหนึ่งค่ายจากญี่ปุ่นนะ Mitsubishi นะครับหลังจากที่ไททันนะเปิดตัวมาจะครบ สอง ปีนะถึงคิว Mitsubishi Pajero Sport นะครับข่าวข่าวจากฝั่งฟิลิปปินส์นะครับ Mitsubishi Motor ฟิลิปปินส์นะครับเตรียมเปิดตัว SUV เจ็ด ที่นั่งครั้งแรกในงานฟิลิปปินส์ International Motor Show หรือว่า PIMS ครั้งที่ เก้า ในเดือนตุลา สองพันยี่สิบสี่ นี้ มันคือรถต้นแบบคาดการณ์ว่าจะเป็นรถต้นแบบของ Pajero Sport รุ่นใหม่ ตามรายงานข่าวของสื่อฟิลิปปินส์รายงานว่าประธานใหญ่ ซี อี โอ Mitsubishi ฟิลิปปินส์กล่าวว่ารุ่นใหม่เจนใหม่ของ Pajero Sport จะเป็นรถที่มอบประสบการณ์การขับขี่ที่น่าตื่นเต้น และตอบสนองความต้องการของคนทั้งครอบครัว ทั้งผู้ขับขี่และผู้โดยสาร เป้าหมายของ Mitsubishi คือการพัฒนายานยนต์ ให้การขับขี่ที่สนุกสนานยิ่งขึ้น รวมไปถึงเป็นประโยชน์สำหรับทุกคนที่ได้ใช้รถของ Mitsubishi นี่เป็นคำกล่าวของประธาน ซี อี โอ ใหญ่ Mitsubishi ฟิลิปปินส์ซึ่งในอดีตงานนี้ก็เคยจัดขึ้นที่ประเทศไทยแล้วก็อินโดนีเซียสำหรับงานเปิดตัวรถรุ่นใหม่จากทางมิตซูซึ่งงานนี้ก็จัดขึ้นในระหว่างวันที่ ยี่สิบสี่ ถึง ยี่สิบเจ็ด ตุลาที่ประเทศฟิลิปปินส์ซึ่งมีรถตัวอย่าง SUV คาดการณ์ว่าจะเป็นรถต้นแบบของ Mitsubishi Pajero Sport รุ่น All New ที่ใกล้จะเปิดตัวเต็มทีแล้ว ก่อนหน้านี้เมื่อวันที่ สิบ กันยายน สองพันยี่สิบสี่ สื่อชื่อดังของออสเตรเลียเปิดเผยว่าพันธมิตรอย่าง Nissan และ Mitsubishi ได้เสนอแนวคิดสำหรับ Pajero Sport รุ่นใหม่ให้ใช้พื้นฐานเดียวกันกับ Patrol ซึ่งเป็นรถ SUV จากค่าย Nissan ทั้งนี้แล้ว Mitsubishi Pajero Sport ก็จะถูกพัฒนาบนพื้นฐาน Mitsubishi Triton เป็นหลักอยู่แล้ว ซึ่งก็เป็นรถที่มีการต่อยอดมาจากกระบะ แล้วก็มาเป็น SUV ถ้าเกิดมีการพัฒนาบนพื้นฐานของ SUV ของ Nissan ราคาอาจจะพุ่งถึง สอง ล้านก็เป็นไปได้ และในงานมอเตอร์โชว์ สองพันยี่สิบสี่ ที่ฟิลิปปินส์ก็มีการเปิดเผยภาพทีเซอร์สำหรับ Mitsubishi Motor ฟิลิปปินส์ก็มีการนำภาพทีเซอร์รถต้นแบบที่ใช้ชื่อว่า Seven Seeker SUV Compact โดยเตรียมเปิดผ้าคลุมครั้งแรกในโลก สื่อคาดการณ์ว่าจะเป็นรถต้นแบบรูปร่างจำแลงของ Mitsubishi Pajero Sport รุ่นใหม่โฉม Full Model Change ซึ่งก็เป็นรุ่น All New ของ Mitsubishi Pajero Sport ที่ทุกคนรอคอยแล้วก็กำลังดูว่าจะมาในรูปแบบไหนจะโดนใจแฟนๆ ราคาออปชั่น รูปร่างหน้าตาจะออกมาดีไซน์จะโดนใจแค่ไหน เดี๋ยวมาดูภาพทีเซอร์กันนะครับว่าหลายๆคนเห็นแล้วจะชอบหรือไม่ชอบสำหรับภาพทีเซอร์ที่เขามีการปล่อยออกมาในงานมอเตอร์โชว์ที่ฟิลิปปินส์นะก็เป็นภาพจำแลงนะก็คือใช้ชื่อว่า Seven Seeker SUV Compact นะก็เป็นรถตัวอย่างนะเป็นรถต้นแบบเขาคาดกันว่าเป็นภาพจำแลงของ Pajero Sport นะครับอาจจะออกมาคล้ายคลึงกับรถต้นแบบนี้สำหรับภาพ Official Teaser เปิดเผยให้เห็นดีไซน์ของการออกแบบด้านหน้าและด้านข้างของรถคันดังกล่าว โดยมาพร้อมกับแนวทางการออกแบบลักษณะแบบเดียวกับ Mitsubishi X-Force โดยชุดไฟหน้าเป็นรูปทรง T-shape ขนานข้างกระจังหน้า Dynamic Shield ลวดลายแบบ สาม มิติ กระจกหน้าต่างด้านข้างถูกออกแบบให้มีการเชื่อมต่อกับกระบังลมด้านหลัง และมีการไล่ระดับของขอบกระจกด้านล่าง เพื่อไม่ให้รถดูจืดชืดจนเกินไป พร้อมกับตกแต่งบริเวณเสาอากาศครีบฉลาม ให้มีลูกเล่นแบบ สาม มิติ ซึ่งจะแตกต่างจากเวอร์ชั่นที่ผลิตจำหน่ายจริง เพราะว่านี่เป็นเพียงรถต้นแบบ แล้วก็เป็นทีเซอร์รถตัวอย่างที่จะมีการผลิตและจำหน่ายในรถคันจริงเท่านั้นสำหรับนี้ก็เป็นภาพทีเซอร์ที่เรานำมาให้กับแฟนๆของ Mitsubishi สำหรับรถรุ่นใหม่ Pajero Sport Mitsubishi เซเว่น Seeker SUV Compact เตรียมเปิดผ้าคลุมครั้งแรกในโลก พร้อมจัดแสดงณบูธของ Mitsubishi Motor ในงานฟิลิปปินส์ International Motor Show สองพันยี่สิบสี่ ครั้งที่ เก้า ระหว่างวันที่ ยี่สิบสี่ ถึง ยี่สิบเจ็ด ตุลา และนี่ก็เป็นภาพทีเซอร์ที่เขามีการปล่อยออกมาเมื่อปีที่ผ่านมา ก็เป็นรถทั้งหมดที่ Mitsubishi จะมีการผลิตและจำหน่ายในปี สองพันยี่สิบห้า เริ่มตั้งแต่ปีหน้าเป็นต้นไป แล้วนี้เราก็นำภาพทีเซอร์แล้วก็ถอดแบบจากรถต้นแบบตัวนี้มาให้กับแฟนๆได้รับชม ในส่วนของด้านหน้าก็จะเป็นกระจังหน้าชุดใหม่ซึ่งแตกต่างจาก Mitsubishi Triton จะออกไปคล้ายๆกับ Mitsubishi Outlander แล้วก็ตัว X-Force ซะมากกว่า แล้วก็จะมีหลังคา Panoramic Sunroof มาให้ด้วย ตัวรถจะมีความเหลี่ยม แล้วก็มีความคมมากขึ้นกว่าเดิม ออกจะเป็นทรงกล่องเหมือนกับ Land Cruiser ของ Toyota ซะมากกว่า จะลดความสปอร์ตลงค่อนข้างที่จะเยอะถ้าออกมาทรงนี้ แฟนๆนะครับคิดเห็นยังไงถ้ามาแบบนี้พอที่จะสู้กับเจ้าตลาดได้ไหม ในส่วนของด้านท้ายจะเปลี่ยนเป็นไฟท้ายแนวตั้ง แล้วก็มีการใส่ตัวโลโก้ Mitsubishi ตรงกลาง จะเหมือนกับคล้ายๆมีล้ออะไหล่อยู่ด้านหลังสำหรับตัวรถมิติโดยรวมถือว่ามีการปรับเปลี่ยนค่อนข้างที่จะเยอะถ้ามองจากภาพทีเซอร์ที่เป็นเงาดำที่เขาปล่อยออกมาก่อนหน้านี้ ด้านท้ายดูแล้วตัวรถค่อนข้างที่จะเป็นทรงเหลี่ยมกล่อง แล้วก็มีความคมเด่นชัดขึ้นกว่าเดิมสำหรับด้านข้างมิติตัวรถจะมีขนาดใหญ่ขึ้น ยาวขึ้นกว่าเดิม ก็จะมีคิ้วล้อบริเวณทั้งด้านหน้าด้านหลัง ในส่วนของกระจกก็จะมีการไล่ระดับมาตั้งแต่บานข้างหน้าจนถึงประตูแล้วก็แถวที่สาม ดีไซน์ตัวรถถ้าเป็นออกมาแบบนี้ด้านท้ายแฟนๆคิดเห็นยังไงครับ ลองคอมเมนต์มาบอกกันหน่อยนะ ถ้าออกมาแบบนี้นะครับ ก็จะเป็น SUV ถือว่าเป็นรถที่คลาสสิกนะ แล้วก็ถ้าเทียบกับ Land Cruiser ก็ถือว่ารูปร่างลักษณะใกล้เคียงกัน แต่ถ้าจะมาเทียบกับ SUV พี วี ในบ้านเรา ถือว่าดีไซน์แบบนี้ออกมาอาจจะยังไม่โดนใจนะ ถ้าเทียบกับโฉมปัจจุบันนี่ครับ โฉมปัจจุบันถือว่ามีความปราดเปรียวนะ คล่องตัวกว่านะในโฉมที่ให้ดูมาเมื่อกี้นะครับ แฟนๆคิดเห็นยังไงนะครับ ลอง คอมเมนต์บอกกันหน่อยว่าถ้าออกมาเหมือนกับภาพทีเซอร์ที่ให้ดูไปก่อนหน้านี้นะครับ ตัวรถจะเป็นทรงเหลี่ยมนะความปราดเปรียว ดีไซน์ความสปอร์ตก็จะหายไปเครื่องยนต์นะครับ อย่างที่บอกไปยังเป็นเครื่องยนต์ สองจุดสี่ สองร้อยสี่ แรงม้า สี่ร้อยเจ็ดสิบ นิวตันเมตรพ่วงด้วยมอเตอร์ไฟฟ้านะครับ จะเป็นเท่าไหร่ต้องรอติดตามนะครับ สาวก Mitsubishi นะปี สองพันยี่สิบห้า มาแน่นอนครับ Pajero Sport รุ่น All New แฟนๆที่เห็นยังไง คอมเมนต์บอกกันหน่อยครับ ใต้คลิปนี้ได้เลย ชอบหรือไม่ชอบรุ่นใหม่ที่เอามาให้ดูนะครับ ภาพทีเซอร์ถอดออกมาจากภาพเงาดำที่เขามีการปล่อยมาก่อนหน้านี้นะ จะใช้แพลตฟอร์มกับ Mitsubishi Triton นะครับ แล้วก็แชร์เทคโนโลยีทั้ง Renault แล้วก็ Nissan สำหรับ Pajero Sport รุ่นใหม่จะสปอร์ตสมชื่อไหม รอติดตามปี สองพันยี่สิบห้า นี้นะ ยังไงก็ฝากติดตามนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยสำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ
เผยทีเซอร์ Mitsubishi Pajero Sport เจเนอเรชั่นใหม่ เพิ่มความสะดวกสบาย ดีไซน์ที่โดดเด่น เน้นความสปอร์ต เครื่องยนต์สมรรถนะสูง เทคโนโลยีสมัยใหม่ มาพร้อมกับขุมพลังไฮบริด สวัสดีแฟนๆมิตซูบิชิทุกท่านนะครับ หลังจาก SUV พี พี วี อย่าง Pajero Sport โฉมปัจจุบันลากขายมาจะครบ สิบ ปีแล้ว ล่าสุดมีการ minor change มีการปรับปรุงในส่วนของด้านหน้า ลดสมรรถนะระบบขับเคลื่อนจากเกียร์ แปด จังหวะ เหลือเพียงเกียร์ หก จังหวะ
สำหรับ Mitsubishi Pajero Sport แล้วเป็นหนึ่งในรถยนต์อเนกประสงค์ SUV พี พี วี ที่มีการพัฒนาบนพื้นฐานรถกระบะอย่าง Mitsubishi Triton สำหรับเจนใหม่นี้จะมีการออกแบบและพัฒนาอย่างล้ำยุค รวมไปถึงเน้นการขับขี่และก็การใช้งานที่ควบคุมทั้งผู้ขับขี่ด้านหน้า รวมไปถึงผู้โดยสารตั้งแต่ตอนที่ สอง ตอนที่ สาม และสิ่งอำนวยความสะดวกแบบครบครันระบบความปลอดภัยจัดเต็ม ในส่วนของรูปลักษณ์การออกแบบที่โฉบเฉี่ยว อีกทั้งยังได้รับการพัฒนาในส่วนของสมรรถนะการขับขี่ให้มีความแข็งแกร่งทนทาน ระบบความปลอดภัย พร้อมดีไซน์สมัยใหม่ ในส่วนของภายในจะถูกอัปเกรดมาจาก Mitsubishi Triton ให้มีความพรีเมียมกว่าเดิม รับรองการเชื่อมต่อ Apple CarPlay Android Auto มาพร้อมกับเบรกมือไฟฟ้า Auto Brake Hold รวมไปถึงแอร์แยกซ้ายขวาอิสระและแท่นชาร์จแบบไร้สาย ถือว่าเป็นอีกหนึ่งนวัตกรรมใหม่ของ Mitsubishi Pajero Sport ที่จะได้มีการอัปเกรดทั้งภายนอกภายในให้มีความหรูหรากว่า Mitsubishi Triton อาจจะออกไปเหมือนกับตัว Outlander ก็เป็นไปได้ มาพร้อมกับจอกลางแล้วก็ระบบสิ่งอำนวยความสะดวกมีมาให้อย่างครบครันทั้ง ยู เอส บี Type C Type A ผู้โดยสารตอนที่ สอง และก็ตอนที่ สาม สำหรับดีไซน์ภายนอกโดยรวมจะมีการออกแบบให้แตกต่างไปจาก Mitsubishi Triton ด้านหน้าจะมีการปรับเปลี่ยนกระจังหน้าใหม่พร้อมด้วยโลโก้สัญลักษณ์ Mitsubishi ไฟหน้า Full แอล อี ดี ด้านข้างกระจกมองข้างมีไฟเลี้ยวมาให้ ดีไซน์ด้านท้ายจะมีการออกแบบใหม่ให้มีความโฉบเฉี่ยวขึ้นกว่าเดิมรวมไปถึงไฟท้าย Full แอล อี ดี หลังคาซันรูฟต้องไปลุ้นว่าจะใส่มาหรือไม่ ในส่วนของแพลตฟอร์มจะเป็นแพลตฟอร์มของ Mitsubishi Triton รวมไปถึงแชสซี สำหรับขุมพลังจะมีเครื่องยนต์ สองจุดสี่ ลิตร หนึ่งร้อยแปดสิบสี่ แรงม้า สามพันห้าร้อย รอบต่อนาที แรงบิดสูงสุด สี่ร้อยสามสิบ นิวตันเมตรที่ สองพันสองร้อยห้าสิบ รอบถึง สองพันห้าร้อย รอบต่อนาที จับคู่กับเกียร์อัตโนมัติ หก จังหวะ จากเดิมที่เคยบอกไป แปด จังหวะ ตอนนี้ลดลงมา ต้องมาดูว่าจะเป็น แปด จังหวะไหมสำหรับรุ่น All New มาพร้อมกับระบบ Auto Stop and Go เป็นก็ระบบความปลอดภัยกล้องรอบคัน สามร้อยหกสิบ องศา รวมไปถึงสิ่งอำนวยความสะดวกต่างๆ มีมาให้อย่างครบครัน ค่ายนี้จัดเต็มอยู่แล้วแน่นอน และยังมีอีกขุมพลังตัวแรง สองร้อยสี่ แรงม้า Hyper Power เอ็กซ์ ทู ให้กำลังสูงสุด หนึ่งร้อยห้าสิบ กิโลวัตต์ สองร้อยสี่ แรงม้า สามพันห้าร้อย รอบต่อนาที แรงบิดสูงสุด สี่ร้อยเจ็ดสิบ นิวตันเมตรที่ หนึ่งพันห้าร้อย รอบถึง สองพันเจ็ดร้อย รอบต่อนาที ดีเซล สี่ สูบ common rail สองจุดสี่ ลิตร เทอร์โบแปรผัน จับคู่กับเกียร์อัตโนมัติ หก สปีด ระบบขับเคลื่อน สี่ ล้อแบบ Full Time สำหรับ Mitsubishi Pajero Sport รุ่น All New เจนใหม่นี้จะเป็นรถที่มีสมรรถนะสูงรวมไปถึงเครื่องยนต์ Mild Hybrid จะเป็นรุ่นแรกของ SUV พี พี วี ในบ้านเราไหมที่จะใส่ตัวมอเตอร์ไฟฟ้าเข้ามาให้ถ้า Mitsubishi อยากจะเป็นผู้นำยานยนต์สำหรับกลุ่มรถยนต์ SUV พี พี วี ต้องใส่ออปชั่นมาเหนือกว่าคู่แข่งไม่ว่าจะเป็นเจ้าตลาดอย่าง Fortuner Isuzu Mu X Ford Everest ที่ตอนนี้ยอดขาย สาม ค่ายนี้ก็ถือว่าไล่เลี่ยกัน Mitsubishi Pajero Sport และก็ Nissan Terra พันธมิตรของเขาก็อยู่ที่อันดับ สี่ อันดับ ห้า ซึ่งทั้ง สาม ค่ายนี้ก็มีการร่วมมือกัน Mitsubishi Nissan Renault มีการพัฒนารถยนต์ตั้งแต่รถยนต์สันดาปไปจนถึงรถยนต์ Plug-in Hybrid Hybrid และก็ อี วี แบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ มาดูกันว่า Mitsubishi Nissan Renault จะมีการพัฒนารถยนต์ออกมาในรูปแบบไหนที่จะเอามาแข่งกับรถน้ำมันด้วยกันเอง แล้วก็ อี วี ที่ตอนนี้ลุกเข้ามาทำตลาดในบ้านเราค่อนข้างที่จะเยอะเลย แทบจะครบทุก segment ไม่ว่าจะเป็นรถเก๋งขนาดเล็กซีดาน SUV ล่าสุดมีการจะเปิดตัวรถกระบะไฟฟ้าแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ จากค่ายจีน และตอนนี้มีการหั่นราคากันลงมาค่อนข้างที่จะเยอะเลย ทั้งค่ายรถ อี วี ด้วยกันเองก็มีการตัดราคากัน รถน้ำมันถือว่าช่วงนี้ยอดขายก็ไม่ดีเท่าไหร่ ทั้งสองอย่างยานยนต์ในบ้านเราจะมีการปรับเปลี่ยนไปในทิศทางไหน รุ่นใหม่ๆจะออกมาจะมีการใส่ออปชั่นเข้ามาให้มากน้อยแค่ไหนเพื่อที่จะมาสู้และแข่งขันกัน ก็ถือว่าเป็นผลดีกับผู้ใช้รถใช้ถนนอย่างเราที่จะได้รถยนต์ที่มีประสิทธิภาพสูง แล้วก็สมรรถนะสูง คุ้มค่ากับเงินที่เราจ่ายไป เพราะว่าถ้ามองราคาในบ้านเรากับต่างประเทศออปชั่นก็ไม่ได้ต่างกัน แต่ว่าราคาเราค่อนข้างที่จะสูงกว่าเขาออปชั่นก็ได้น้อยกว่าเขาสำหรับค่ายรถยนต์ในบ้านเราในปี สองพันยี่สิบห้า นี้เราน่าจะได้เห็นรถยนต์รุ่นใหม่ๆเข้ามาเปิดตัวในบ้านเรารวมไปถึง Mitsubishi Pajero Sport หลังจากที่ Mitsubishi Triton เปิดตัวมาจะครบ สอง ปีแล้วแต่ยอดขายก็ยังไม่ดีก็มีการเปิดตัวรุ่นตกแต่งพิเศษรวมไปถึงรถ ที่มีการตกแต่งให้มีสมรรถนะสูง มาดูกันว่ารุ่นใหม่เจนใหม่ All New Mitsubishi Pajero Sport จะออกมาในรูปทรงไหนแพลตฟอร์มไททันหรือจะเป็นแพลตฟอร์ม Outlander เครื่องยนต์น่าจะเป็นเครื่องยนต์บล็อกเดียวกัน ปี สองพันยี่สิบห้า นี้สาวกมิตซูรอติดตาม ก็จะประมาณนี้นะครับสำหรับการอัปเดตข่าวข่าวเจนใหม่ของ Mitsubishi Pajero Sport นะครับที่จะมีการเปิดตัวเร็วๆนี้นะภายในปี สองพันยี่สิบห้า นี้นะครับ เพราะว่า Mitsubishi Triton ก็เปิดตัวมาครบจะครบ สอง ปีแล้วนะตัวใหม่ของ Pajero Sport นะก็ถือว่าเป็นรถอีกหนึ่งรุ่นนะที่ น่าใช้นะสมรรถนะสูงแล้วก็ความหรูหราความสปอร์ตออปชั่นก็ให้มาเยอะนะสาวก มิตซูนะครับรอติดตามนะปี สองพันยี่สิบห้า นี้